โอ้สวยงามมาก นี่ตอนนี้เป็นหกโมงสิบสี่นาที เดี๋ยวไปดึงข้อมูลก่อนละกัน ไว้เจอกัน
นี่ปางอยู่ที่สถานีเรือโดยสารนนทบุรีอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ปางก็จะมาทำคลิป <laughs> เที่ยวด้วยเงินสามร้อยบาท ก็มีแผนที่จะไปวัดอรุณ
สำหรับภารกิจเที่ยววัดอรุณด้วยงบ สามร้อย บาทนะคะ ปางก็ได้วางแผนการท่องเที่ยวไว้คร่าวๆสองส่วนก็คือแผนการทัวร์วัดแล้วก็แผนการเงิน ในการทัวร์วัดเนี่ยปางก็จะสวมชุดไทยเดินรอบพระปรางนะคะ เที่ยวโบสถ์น้อยสองหลัง ลอดพระแท่นพระเจ้าตากเพื่อสะเดาะเคราะห์ รับสายสิญจน์ผูกข้อมือ ถ่ายรูปยักษ์วัดแจ้ง แล้วก็ชมพระอุโบสถ ส่วนแผนที่สองเป็นแผนการเงินค่าเดินทางปางวางไว้ที่ไม่เกิน ห้าสิบ บาท เช่าชุดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ค่ากิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ
โดยที่เราจะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาสายสีส้มนะฮะ ตัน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 
จากเส้นทางการเดินเรือด่วนเจ้าพระยานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจากตารางเนี่ย ก็จะมีเพียงแค่เรือสีส้มเท่านั้นนะคะ ที่จะจอดวัดอรุณเนาะ
ก่อน ไปวัดอรุณค่ะ
วัดอรุณรอบนี้ท่านละสามสิบบาทค่ะ
พี่ลองนั่งดูสิแล้วพี่จะบอกว่า
เป็นเรือแอร์ พอถึงท่าพระอาทิตย์แล้วเราเปิดขึ้นชั้นบนให้นั่งด้านชั้นด้านบนได้ค่ะ
อันนี้ห้องนงห้องน้ำมีเขา
เดี๋ยวกำลังคิดก่อนแต่ไม่ใช่เรือส้มใช่ไหมเนี่ย
อันนั้นของสมาร์ท
ไม่ใช่ค่ะ
รอบนี้เป็น
อันนี้ออกกี่โมงอะพี่
แปดโมงห้าสิบค่ะ
แปดโมงห้าสิบ
แปดโมงห้าสิบนะหรือประมาณ
เรามีงบสามร้อย เสียไปสามสิบบาท เดี๋ยวเราไปเช่าชุดต่ออีก
ที่วัดอรุณเท่าไหร่สองร้อย
ว่ากะว่าจะหาร้อยห้าสิบไม่รู้หาได้เปล่า คิดก่อน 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 คิดก่อน
และปางก็เหลือบไปเห็นท่าเรือโดยสารไฟฟ้า My Smart Ferry นะคะ แล้วก็ติดป้ายราคาเพียง ยี่สิบ บาท เราจำกัดงบไง เดี๋ยวจะลองไปถามดูนะคะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ พี่อันนี้ไปวัดอรุณได้ไหมคะ โอเค เรารู้ไว้ว่าไปไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่าไปไม่ได้ ก็ไม่ไป
จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราเลือกนั่งเรือส้มตอน เก้าโมงเช้านะ เราก็จะเสียแค่ สิบหก บาท แต่เราก็อยากจะนั่งให้เร็วขึ้นสัก สิบ นาที เราก็เลยตัดสินใจซื้อตั๋วลำนี้เลยแล้วกัน
เที่ยวแบบงบจำกัดก็เหนื่อยนิดนึง
ลงเรือได้เลยค่ะ
ลงเรือได้เลย นี่เราเป็นความงงๆ เพิ่งรู้จักว่าอันนี้มันคือเรือแอร์ แล้วก็ขึ้นด้านบนได้ด้วยนะคะ ไปไปไป ลงเรือกัน ก็เดี๋ยวจะออกเดินทางประมาณแปดโมงห้าสิบ
สำหรับเรือด่วนปรับอากาศหรือธงแดงเนี่ยก็จะวิ่งตั้งแต่นนทบุรีถึงสาทรวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่าโดยสารตอนนี้สามสิบบาทปกติเท่าที่เราดูน่ะเขาไม่ลง watarun นะคะอาจจะต้องลองถามเจ้าหน้าที่ดูว่าเขาลงป้ายไหนได้บ้างนะ
เลือกแดดแรงๆแล้วก็มีอุปกรณ์
จากท่าน้ำนนท์ถึงท่าพระอาทิตย์ประมาณสามสิบห้านาทีเราก็ได้ขึ้นชั้นสองกันแล้วนะคะ
ว้า เดี๋ยวเก็บมือถือก่อน คือที่เราตัดสินใจขึ้นเรือลำนี้นะคะ เพราะว่าท่าเรือพระอาทิตย์เนี่ยพาให้เราอ่ะขึ้นมาดูวิวที่ชั้นสองตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่มันคือการขึ้นเรือชั้นสองครั้งแรกของเรา Hello
That one. Give me that one.
<laughs>
You go stand there.
Okay, thank you. นี่ต้องหมุนตรงนี้ค่ะ
Oh, it has to be that way.
Yes.
Okay. I can't see you, but
นอกจากเราจะเจอมิตรภาพที่น่ารักฟ้ายังสวยเมฆยังเยอะพระอาทิตย์ก็ร้อนแรงด้วยนะคะปังขอนำสาระมาฝากเช่นเดิม watarun หรือเดิมชื่อวัดมะกอกนอกเนี่ยที่เรียกว่าวัดมะกอกนอกก็เพราะว่าอยู่ปากคลองบางกอกใหญ่วัดมะกอกนอกเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดแจ้งเมื่อพระเจ้าตากสินยกทัพมาถึงในเวลาเช้าแต่เดิมพระปรางมีความสูงเพียงสิบหกเมตรและในสมัยอยุธยาหรือรัชกาลที่สองได้มีการบูรณะและมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอรุณก่ออิฐถือปูนตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์และลายล้อมด้วยกินนรกินรียักษ์เทวดาแล้วก็พญาครุฑมีความสูงรวมยอดนพสูตรสูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดแปดห้า เมตรประกอบด้วยปรางประธานหนึ่งและปรางรองอีกสี่ปรางและด้วยความที่วัดอรุณมีความงดงามและอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานักท่องเที่ยวนิยมเช่าชุดถ่ายรูปแล้วมาลอดพระแท่นพระเจ้าตากสะเดาะเคราะห์และมาถ่ายรูปกับยักษ์วัดแจ้งกันนะคะอืม
เราจะต้องไปตรงนู้นแล้วนะครับ แขวนให้เรียบร้อยก่อน
watarun เชิญค่ะก้าวระวังนะ
Thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราขึ้นแล้วนะคะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราโนเซ็กซี่ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ชุดเป็นแบบอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ เปิดเวลาแปดนาฬิกาถึงแปดนาฬิกา ไปเช่าชุดก่อนนะคะทุกคน ดีแล้วก็ทะลุออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใจไว้ว่า จะมาร้านป้าแหม่ม ราคาย่อมเยาเหมาะสมกับคนที่จำกัดงบอย่างปรางนะคะ ป่ะป่ะป่ะฉันอยากแต่งตัวสวยบ้างเนี่ย ร้านไหนล่ะเนี่ย ลืม โอ้โห ใช่แหละ ใช่ร้านนี้แหละ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านแปลงโฉม คุ้มที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราอะจะต้องพาชุดน้องอะไปสมบุกสมบัน ไปแต่งตัวก่อนนะ ทำผมให้ ต้องเด่น อ๋อฮะอือฮือ บังบิงบังด้วย อุปกรณ์เสริม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูหาพี่มาตั้งแต่เมื่อคืนร้านพี่เดินทุกซอยเลยเพื่อมาหาร้านพี่เนี่ย
อ๋อ
<laughs>
มีเพจนะติดตามได้แชร์ได้
อ๋อ ร้านป้าแหม่มอะนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้จะมีเพิ่มอีกสาขาและเป็นสาขาสี่
เราทำ mission แรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ การแต่งชุดสวย ใครสนใจนะคะ ติดตามร้านป้าแหม่มชุดไทยได้ ทั้งหมด สาม สาขาตอนนี้ แล้วจะมีสาขาที่สี่ค่ะ พอได้ไหมคะ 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 ตอบซิว่าพอได้ไหม มากจริงๆนะเนี่ย อือ เอ๊ะ แม่หญิงไทยฉัน เดินให้รอบค่ะ เดินให้รอบ
หลังจากที่ปางได้ใส่ชุดสวยแล้วก็ได้เดินเที่ยวรอบพระปรางวัดอรุณจนครบสี่ทิศแล้วนะคะ ปางก็เข้ามาที่โซนนี้แล้วค่ะ เป็นโซนตลาดของฝากมีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับ แล้วก็มีของกินด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะถึงท่าเรือ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำที่สะอาดมากๆ เป็นห้องน้ำวัดไม่เก็บค่าบริการด้วย เดี๋ยวเราอ่ะก็กำลังจะเดินไปที่วิหารน้อยด้านหน้ากันนะคะ
เข้าทางนี้ก็ได้ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ
สำหรับพระวิหารน้อยจุฬามณีตั้งอยู่บริเวณหน้าพระปรางค์ทางทิศเหนือคู่กับพระอุโบสถน้อย กลางพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานของพระจุฬามณีเจดีย์ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตและวิหารน้อยนี้ยังมีพระแท่นบรรทมของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองและเราสามารถรับสายสิญจน์ผูกข้อมือณวิหารนี้ได้เลยนะคะปกติเราจะทำบุญอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทแต่วันนี้เนื่องจากงบปางจำกัดปางเลยทำบุญไปแค่ยี่สิบบาทนะคะหลวงพ่อ <laughs> ขอบคุณนะคะ
เอาล่ะ มาวัดทีไรร้อนทุกที เดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ฉันขอมานั่งชิวๆก่อนได้ไหม ฉันหมดแรงแล้ว เฮ้ย เดินลัดสนามได้ไหมเนี่ย เราต้องลุยกันต่อนะคะทุกคน
เราต้องไปกันต่อนะคะ เพราะว่ายิ่งเที่ยงคนยิ่งเยอะ แล้วก็จะยิ่งร้อนมากขึ้น เราจะต้องลุยกันต่อแล้วล่ะ
เอาจริง เที่ยวในเมืองยาก ตอนนี้เรามาถึงโบสถ์น้อยสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วนะคะ เราก็จะต้องรอด วันนี้รอด
รอด แล้วก็รอด รอดแล้วก็รอด
ฉันต้องรอดไปให้ได้
จุดตรงนี้นะคะ ก็ต้องเดินอย่างระวังนะ เดี๋ยวชนคนที่กำลังมุดออกมานะคะทุกคน
จังหวะนี้ฮะ จังหวะตกหลุมรัก คือก่อนที่เราจะมาไหว้พระเจ้าตากนะคะ ก็ต้องไปไหว้พระประธานในโบสถ์ก่อนนะคะ เราเดินดูรอบๆก่อน อันนี้เป็นพระปางมารวิชัย
สำหรับโบสถ์น้อยแห่งนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าทางทิศเหนือของพระปราง ภายในโบสถ์จะประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งปางยืนและปางนั่งเป็นจำนวนถึง ยี่สิบเก้า องค์ พระประธานภายในโบสถ์ก็จะชื่อว่าหลวงพ่อรุ่งมงคล และในโบสถ์มีพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสิน และทางด้านซ้ายของพระบรมรูปหล่อเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของศาลสถิตดวงวิญญาณของพระองค์ด้วยด้านหน้าตรงทางประตูด้านเข้าเมื่อกี้นะคะ ที่เราไม่ได้ผ่านกันนะเป็นพระแท่นของพระเจ้าตากสินเล่ากันว่าถ้าเกิดใครได้มากล่าวชื่อเอาหน้าผากแตะพระแท่นแล้วก็ลอดผ่านจะหายเจ็บหายไข้แล้วก็สะเดาะเคราะห์ได้ด้วยนะคะ
ล้างอาถรรพ์หนุนดวงแล้วก็เสริมบารมีนะคะ ตรงนี้จะเป็นพระแท่นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเก่าหรือว่าพระเจ้าตากนั่นเองนะคะ อยู่ที่โบสถ์น้อยตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะบอกว่าเราชื่ออะไร อยากจะขอเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็จะรอด ฉันรู้สึกว่า <laughs> เนื่องด้วยวันนี้ใส่ชุดไทยมา รอดค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องฝั่งนู้นก่อนนะคะ เราก็จะไปรอดตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บกล้องตรงนี้ มาแล้วอีกรอบนึง อุ้ยอุ้ย หลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปเดินไปเดินเล่น จะแวะไปหายักษ์วัดแจ้งกันนะคะ ยักษ์วัดแจ้งจะมีสองตน วัดโพจะมีสี่ตน ยักษ์วัดแจ้งสององค์ตีกับวัดโพสี่ตน ยักษ์วัดโพยืมเงินยักษ์วัดแจ้ง แล้วก็ทะเลาะกันที่ท่าเตียนราบเป็นนาดกองนะคะ เราก็จะพาไปที่เจ้าของนี่นะ ไปค่ะ
พญายักษ์วัดแจ้งนะคะ ก็จะมีสองตนฝั่งซ้ายก็คือทศกัณฐ์ฝั่งขวาก็คือสหัสเดชะนะคะ
วัดอรุณ
ยืนเฝ้าประตูซุ้มยอดมงกุฎทางเข้าพระอุโบสถ
ซากุระก็แบบ
และเราก็กำลังจะเข้าไปเที่ยวพระอุโบสถกันนะคะ
มาค่ะ เดี๋ยวค่ะ
หลังจากที่ปางได้ข้ามธรณีประตูพระอุโบสถได้สำเร็จแล้วนะคะ ปางก็สังเกตเห็นว่าระเบียงคดทั้งสี่ด้านของพระอุโบสถเนี่ยรายล้อมไปด้วยพระพุทธรูปปางมารวิชัย และตุ๊กตาศิลาจีนเป็นจำนวนมาก ซึ่งมากจริงๆค่ะสำหรับพระอุโบสถหลังนี้
สวยงามและเรืองรอง สวยเสมอ
พระประธานในพระอุโบสถวัดอรุณมีนามว่าพระพุทธธรรมิสราชโลกธาตุดิลกและแรงบันดาลใจของการเลือกสีชุดไทยของปางในวันนี้นอกจากคอนเซปต์จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนแล้วนั้น ส่วนหนึ่งมาจากสีของจิตรกรรมฝาผนังของพระอุโบสถหลังนี้ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ mission หรือกิจกรรมการทัวร์ของปางในวันนี้ เดี๋ยวปางอ่ะก็จะไปหาอะไรกินเพื่อใช้งบที่เหลืออีกหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะไปคืนชุดนะคะทุกคน
ดึงกลับมาค่ะ
ไปไปกินข้าวกันดีกว่า เราเริ่มหิวข้าวแล้วนะคะ
ถ้าสั่งสั่งเพิ่มสิบบาท
เอาธรรมดาแล้วหมูดีกว่าสี่สิบ
ก็เป็นสี่สิบ
อ่าโอเค ได้แล้วได้โต๊ะนั่งเย็นสบาย แน่ร้านนี้นะคะก็มีขายทั้งน้ำแล้วก็ขายทั้งข้าวไข่เจียวเลือกทานธรรมดาสามสิบบาทแต่ว่าใส่เครื่องแน่ แบบนี้จริงๆเราก็มีเมนูอื่นนะคะนี่ดูสิ ข้าวหมูทอดกระเทียมแล้วก็ข้าวผัดหมูอยู่หน้าวัดเลยนะคะตรงศาลาหนึ่งเลย กินข้าวกันค่ะ <laughs> อร่อยนะจนแล้ว ตัวเบ้อเลยนั่นจ้ะ เดี๋ยวขอรวมเงินก่อนดีกว่ากดเงินมาสามร้อยบาท
และงบ สามร้อย บาทสำหรับเที่ยววัดอรุณในวันนี้ปางก็เหลือ ยี่สิบ บาทเอาไว้เดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวจ่ายค่าเรืออีก สิบหก บาทเราก็จะเหลืออีก สี่ บาท
ชิวจัดมาแล้ว
ตอนนี้ก็เป็น end credit ท้ายคลิปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการเที่ยววัดอรุณ
นี่เราก็สำเร็จเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับภารกิจ สำหรับการนุ่งสั้นนะคะ ก็ต้องสวมกระโปรงอีกรอบนึง <laughs> No sexy no sexy อุ้ย จะกริ่งมาเที่ยววัดห้ามเซ็กซี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บ footage ก่อนที่เราจะกลับกัน นี่สองรอบก็พอ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ
สุดท้ายเนี้ยปางก็หวังว่าการเที่ยววัดอรุณในงบ สามร้อย บาทจะเป็นประโยชน์แล้วทำให้เพื่อนๆที่จะได้มาเที่ยววัดอรุณน่ะเป็นข้อมูลในการท่องเที่ยวนะ และก็ขอเพิ่มเติมว่าที่เนี่ยมีไอติม สาม ดี ของวัดอรุณด้วยที่เป็น signature เลยนะคะ อืม สุดท้ายนี้คือเราไม่ได้ชื่อมะปางนะ เราชื่อปาง แม่เราชื่ออรุณเขาตั้งให้ ซึ่งตอนนั้นน่ะแม่เราท้องและเห็นพระปางนี่แหละ ก่อนหน้านี้เราไม่ชอบชื่อเราเลยเพราะมันเชย แต่ตอนนี้เรารักชื่อนี้มากๆเลยนะคะ ไปละ ไม่ดราม่า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย